เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ได้คิดเหมือนคุณ เขาอาจจะเขาอาจจะตัดสินใจเร็วเขาอาจจะเดินเกมเร็ว แต่ว่าเมื่อคือเมื่อเขาเดินไปแล้วเนี่ยเขาคิดว่า คือเขาไม่ใช้ชีวิตเหมือนเราที่ที่เราบอกผู้ใหญ่เนี่ยนะข้อเสียของผู้ใหญ่เนี่ยคือการที่เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่ละเอียดมากเกินไป เป็นการที่คิดแล้วคิดอีกย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นแหละนะคะ นี่คือข้อเสียข้อเสียเยอะเลย เพราะว่าอะไรมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวที่ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องความรักการใช้ชีวิตของเขาก็ย้ำคิดย้ำทำไม่มีมุมมองทัศนคติอะไรที่กว้างไกลเลย ที่แตกต่างออกไปเลย เพราะฉะนั้นนะมันทำให้การตัดสินใจในชีวิตหลาย ๆ เรื่องของเขาผิดพลาด และมาถึงจุดที่ เขาอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่เขามีหรือสิ่งที่เขาเป็นก็ได้นะคะ นั่นก็เพราะว่าตัวเขาเองนะคะ เพราะตัวเขาเองไม่เลือกแบบนั้น เลือกที่จะเชื่อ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 ความคิด ทัศนคติกรอบประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขามาตั้งแต่ดั้งเดิม แล้วมันทำให้ชีวิตเขามันอยู่แบบนั้น เลยไม่ไม่สามารถจะ open open mindset อะนะ ไม่สามารถจะเปิดกว้างในด้านอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงสิ มันก็อยู่ มันก็อยู่ตามรูปแบบที่เขาเขาเป็นคนขีดขึ้นมาว่าฉันอยากเป็นอย่างนี้ ฉันอยากอยู่แค่นี้ แล้วก็เขาก็ขีดเส้นตัวเองแค่สี่เหลี่ยมนะคะกำลังจะบอกอันนี้เป็นบางกลุ่มบางคนบางท่านเท่านั้นที่เป็นแบบนี้ และคุณก็ลองไปดูติดตามดูชีวิตเขาได้ ชีวิตเขาก็จะเป็นแบบนั้น เหมือนกับเหมือนกับการแสดงออกของเขาแหละนะ มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่ได้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทุก ๆ อย่างมันจะดี แต่มันควรที่จะ มันควรที่จะมีการเขาเรียกอะไร ไม่รู้จะใช้ไง คือความคิดมัน ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความคิดนะคะ การกระทำจะเปลี่ยนแปลงได้ก็จากความคิดเปลี่ยน ถ้าความคิดไม่เปลี่ยนการกระทำก็ไม่เปลี่ยน ถ้าการกระทำเปลี่ยนก็แสดงว่าเขาเขาความคิดเขาเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าเขายังทำอะไรเหมือนเดิมๆอยู่ความแสดงว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนความคิด เพราะฉะนั้นทำยังไงอะถ้าชีวิตคุณอยากจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่อย่างที่ใจคุณคิดอะคุณต้องทำยังไงล่ะ อันนี้มันก็เป็นเทคนิคง่ายๆ เพียงแต่ว่าหลายคนจะทำหรือเปล่า บางคนก็อ้างนู่นอ้างนี่นะคะ ติดปัญหานู่นนั่นนี่อย่างว่าอ่ะข้อนึงละแคร์สังคมไม่เชื่อมั่นในตัวเองบ้างละสามแบบอะไรไม่พร้อมบ้างละข้ออ้างมันมีประมาณสิบ สิบข้อแหละสำหรับคุณในการที่จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ข้อเดียวนะ ที่มันเป็นข้ออ้างของคุณนะก็คือคุณไม่ยอมเปลี่ยนเองมากกว่านะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อ่ะมันเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ มันเปลี่ยนได้หมด เปลี่ยนแม้กระทั่งว่าเมื่อก่อนเราเคยมองคบเพื่อนแบบนี้ แล้วพอเราอยู่ พอเราเปลี่ยนความคิดแล้วเราจะไม่เอาเพื่อนแบบนี้ละ สมมตินะ สมมติยกตัวอย่าง แล้วก็เมื่อก่อนเคยดีลกับคนแบบนี้ คนที่แบบเห็นแก่ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่ะ พอคุณเปลี่ยน mindset แล้วไม่เอาดีกว่า เพราะว่าคบคนพวกนี้ไปแล้วก็ปวดหัว คุณก็ตัด ตัดเสร็จปุ๊บ มันก็เป็นการกระทำ เป็นการเปลี่ยนความคิดก่อน แล้วคราวนี้การกระทำก็ตามมา อ่ะอะไรสมมติว่าเมื่อก่อนคุณเคยชอบคนที่รูปร่างหน้าตา เป็นชอบคนพวกแบดบอยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วคุณก็เจอแต่เรื่องผิดหวังอกหักเสียใจ ถ้าคุณเปลี่ยน mindset ว่าต่อไปนี้กูจะไม่ชอบคนแบบนี้ กูจะชอบคนทำมาหากิน กูจะชอบคนผู้ชายเรียบร้อย กูจะไม่ชอบคนที่เล่นการพนัน อะไรก็ช่าง กินเหล้าเมายา ถ้าคุณไม่ คุณเปลี่ยน mindset คุณเปลี่ยน เพราะฉะนั้น energy มันจะดึงดูดคนที่แบบ มันก็จะเหมือนคุณเข้ามานะคะ คุณก็จะไม่เจอพวกแบบนั้นอีก นั่นแหละ นะคะ อันนี้มัน อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเรานะคะ ทุกอย่างนะคะ การกระทำมันก็จะเปลี่ยนไปเองรูปแบบ นะคะ ก็วันนี้ก็พูดมามากนะคะไป topic นี้นะคะ pick a card หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ได้ความรู้ไปนะ ทุกๆคลิปของหมออย่าลืมนะ เราจะมา talk กันเรื่อยๆนะคะ บางครั้งก็อยู่ในคลิปของ pick a card บ้าง บางครั้งก็จะเป็นส่วนตัวบ้างนะคะ โอเค แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ happy นะ ในวันวันนี้วันอะไร วันพุธ นะคะ บ๊ายบาย อากาศเริ่มร้อนแล้ว